ใครมีกล้วยก็เอามาให้บ้างนะ
ค่ะ
ใครมีกล้วยนะจ๊ะ สงสารเขาเขาไม่ให้เอาผักมาดูดิ
อ้าวเขาสั่งห้ามแล้วเหรอคะ
โอ้ย ห้ามไหน
อืม
เมื่อเช้าขโมยเอามาให้อยู่
อืมอ้าวเราไม่ให้ทานผักจะให้เขากินอะไรอ่ะ
ไม่รู้หัวหน้าสวนเขา
อืม
บอกน้ำเสียมันไม่พอจะเสียหรอกน้ำ
อ๋อ เนาะพี่ๆเขาก็ สงสารเต่านะเอากล้วยน้ำว้ามาให้ ถ้าใครมีกล้วยน้ำว้าเหลือ
ไม่มีอะไรเลี้ยง ก็ไม่มี
ก็เอามาให้ได้นะคะ
มีข้าวมีอะไรเหลือเศษผักเหลือ
ค่ะ
ขอบ้าง
เลี้ยงเหมือนลูกเลยอะ <laughs> เอาเอากล้วยใส่ปลายไม้แล้วก็ส่งให้นะบางตัวเขารู้เขาปีนมาหาถุงเองเลยอะ
เมื่อวานไปซื้อกล้วยมาสี่สิบบาท
คือเขาก็ให้กันประจำแน่เลยรู้ใจกันนะ